เฉลยข้อสอบนักประชาสัมพันธ์ท้องถิ่นมาอีกแล้วนะคะ อยู่ในหัวข้อหมวดหมู่อื่นๆนะคะ ข้อนี้ถามว่า ถามขนาดของนิทรรศการค่ะ การจัดนิทรรศการหรือว่า exhibitions นะคะ หมายถึงการจัดแสดงข้อมูล เนื้อหาผลงานต่างๆ โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะ เขาเรียกว่าชัดเจนนะคะ มีการวางแผนที่ดึงดูดความสนใจให้ผู้ชมเนี่ยมีส่วนร่วมในการดู การฟัง การสังเกตนะคะ การจับต้องและการทดลองด้วยสื่อที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปภาพ ของจริง หุ่นจำลอง ป้ายนิเทศ และกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น การประกวด การแข่งขัน การบรรยาย การสาธิต การอภิปรายนะคะ แล้วก็การตอบปัญหาระดับชาติ หรือระดับนานาชาติอย่างนี้เป็นต้นนะคะสำหรับนิทรรศการทั่วไปเป็นสื่อกิจกรรมขนาดกลางนะคะ ที่องค์กรหรือหน่วยงานต่างๆ นิยมจัดเพื่อแสดงผลงานนะคะ ซึ่ง ก็จะมีการ แบ่งแยกพื้นที่กันไว้กว้างๆนะคะ อย่างการจัดนิทรรศการโดยทั่วไปเนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีการจัดพื้นที่ที่ แบ่งออกเป็น 4 ขนาดด้วยกันนะคะ 1 ก็คือนิทรรศการขนาดเล็ก ตรงนี้จะเป็นนิทรรศการที่จัดขนาดพื้นที่น้อยกว่า 400 ตารางฟุต หรือ 17 ตารางเมตรนะคะ 2 นิทรรศการขนาดกลางจะใช้พื้นที่ตั้งแต่ 401 ตารางฟุต ไปจนถึง 1,006 ตารางฟุต หรือประมาณ 38 ถึง 148 ตารางเมตรนะคะ 3 นิทรรศการขนาดใหญ่ตรงนี้จะใช้พื้นที่ตั้งแต่ 1,006 1,006 1เนี่ยนะ ไปจนถึง 4,000 ตารางฟุต หรือ 149,371 ตารางเมตรนะคะ ส่วน อีกหนึ่งนิทรรศการก็คือนิทรรศการขนาดยักษ์ ตรงนี้จะใช้พื้นที่ตั้งแต่ 4,000 ตารางฟุต หรือว่ามากกว่า 371 ตารางเมตรขึ้นไปค่ะ